สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ
เอาเลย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 
สวัสดี FC ทุกคนครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาดูทีมงานแก้วสง่าครับ
ครับ
นี่ครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ของเสียบอลครับผม เพลาข้างขาดครับ เพราะว่าทางจะหนืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับลักษณะของการขาดนะครับนี่
ฮัลโหล
ไม่ได้ขาดที่เฟืองนะครับ ขาด
เมื่อนุจำปั๊มลึงยมหอยหนึ่งก้อนบ้าน
ตรงแกนเลยนะครับ
นุจำปั๊มลึง ปั๊มลึงปั๊มลึง
ทางก็จะหนืดๆนะครับเนี่ย เพราะว่า
บิดปั๊ม
เคยลอกมาแล้วนะครับนี่ลอกมารอบหนึ่งแล้วนะครับ
บิดปั๊ม
เอาเหมือนคอยเฟิร์นดีกว่าเพราะว่า
ปตทนะ
มันจะตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้มันจะได้ไม่
เต ตะดอเลยพอดเรียนเสร็จมูได้ไหน
อันตรายมากครับ
บาทหน่อย
ถ้าทางหนืดๆนี่
เด้งเวียโอ้ยเธอกาจังไง หน่อย นี่จ้ะ
อันตรายครับ
ดอกนี่ตัวเลี้ยง ดอกตัวเลี้ยงอีเตี้ยยกตู้อีเตี้ยตะบานยัง
แต่ถ้าเป็นฮีโน่นี่ก็จะขาดยากหน่อยนะครับ
ดอก
แต่ถ้าเป็นอีซูนี่
กอง บายซีกองนี่เวียตัว
เร็วมากครับ
ยอพลาวเวงโบนะเม็ดพลาวเวงทางนะ
ช่างนิดเดียวก็ไปแล้วครับ เนื่องจากเพิ่งลอกไปปีที่แล้วนะครับ ปีนี้มาลอกอีกทางก็เลยจะน่วมๆนะครับ ใช้ PC 200 นะครับ ตัวนี้น่าจะ160นะครับนี่ไม่แน่ใจครับ เปลี่ยนสติกเกอร์หรือเปล่านะครับ มา2คันเลยครับผม ตัวนี้200นะครับ เป็น210ครับ ตัวนี้160นะครับ เป็น200ครับสติกเกอร์ มาดูเทรลเลอร์กันครับ เทเลอร์นี่มันคันเลยคันเก่ารุ่นแรกๆเลยป่ะนี่ อ๋อ คันนี้แรงมากครับเทเลอร์ โอ้หลายปีแล้วครับคันนี้ เสียบอลบอกว่าออกตัวนี่ไม่ได้กระชากเลยครับมันขาดแบบง่ายๆเลยครับนี่
ใต้ตูดแมคโครเลยใต้ตูดแมคโครเลย
<laughs>
ไปบ้านไม่ใช่ ไปน้ำเลยวะ ไป ทุ่มมัน
นี่จำทายคันคิวแรง ชิโน นี่ครับ นายหน้ากิติมศักดิ์ครับ ตัวหน้าไม่ได้สั้นเลย เจอกล้องไม่ได้ครับเดินหนีเลยครับ
ย้ำมาเต้เต้เต้ใส่ YouTube หน่อยดิ
คันนี้มาจากสวนสักนะครับ พนมสารคาม
ยืมรถเลย ไปซื้อน้ำเต้าหู้อ่ะ
คันนี้ก็จะหลายปีแล้วนะครับ
ภายในมันละตีภายในมันโดนละมาติดเลย
<laughs>
ตายอยู่แล้วทัน450,000เจ้าของ450,000 450,000เจ้าของปล่อย450,000
เอ๊ะ
เอาเลยเสีย
พี่รีวิวรถไถรีวิวรถไถสบู่
พี่เจ้าของก็บอกว่า450,000ไปเลย
450,000เอาไปเลยครับเจ้าของบอกครับ
นี่
เต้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  เต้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 
มือ
นี่รถส่งน้ำมันนะครับ
ใครยังยังเนอะ
โอ้ปุ้งกีใหญ่มากครับ
ที่ไหนบนที่ไหน
ตัวนี้200นะครับใส่สติ๊กเกอร์210เคยวิ่งแต่กับรถเล็กๆนะครับมาเจอรุ่นนี้เนี่ยโอ้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้สิงห์ไฮเทคทีวีด้วยนะครับ
ลูกใครมาก็
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ไปเล่นกับพี่
สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ